สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับก็มีปืนอัปเกรดใหม่ได้เข้ามาในเกมนะครับซึ่งจะเป็นทางด้านของปืน Ladybug หรือก็คือปืนเต่าทองนั่นแหละครับจริงๆแล้วมันเรียกว่า Lady Carmine ป่ะใช่ Lady Carmine นะครับซึ่งจะเป็นปืนกระบอกนี้เลยนะครับและเป็นปืน SKS Upgrade Level 7 ด้วยนะบอกเลยว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับสายที่แบบว่าชอบปืนสวยๆนะครับเพราะปืนกระบอกนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันและเป็น Level 7 ด้วยนะโดยเฉพาะคนที่เป็นสายเคาะนะฮะบอกเลยว่า แจ่มแมวมากเพราะแต่งได้แบบสุดจัดๆเลยนะฮะอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อ มันเป็นของสนามโอ้โหใครที่อยากแต่งทุกอย่างนะบอกเลยว่า เสียบานเบอะแน่จากของแต่งเนี่ย เฮ้ยแต่โดยรวมถือว่าสวยนะนี่ขนาดเลเวล1นะครับย้ำว่านี่คือเลเวล1นะ แล้วก็จะมีทางด้านของเลเวล2ที่เป็น Q Effect นะครับเวลาเราฆ่านะก็จะเป็นแบบควันเขียวๆแล้วก็มีแบบพวกหญ้านิดๆหน่อยๆกระเด็นออกมานะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของเลเวล3ที่จะเป็น skin เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับเลเวล4เป็น Kill Feed นะครับหรือ Broadcast นั่นเองก็ถือว่าเป็น Broadcast ที่ดีนะเพราะมันเหมือนแบบมีลูกเล่นแบบสีๆด้วยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้แล้วก็จะมีเต่าทองบินมาแปะตรงหัว Kill Feed ด้วยนะโอ้ก็โอเคนะก็โอเคนะแล้วก็เลเวล5ก็ตัวห้อยนะครับซึ่งจะเป็นทางด้านของตัวเต่าทองนะครับก็ดูน่ารักดีและระดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของ skin เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับก็โดยรวมนะครับถ้าเกิดเราแต่งแบบครบชุดนะ ก็จะออกเป็นประมาณ นี้เลยนะครับถือว่า เป็นปืนที่ค่อนข้างสวยนะ ใช้ได้นะใช้ได้นะแต่งครบคือสวยสวยใช้ได้แหละฮะสวยใช้ได้แล้วก็สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นทางด้านของ loot crate หรือก็คือ กล่องศพนั่นเองนะครับ ก็เป็นกล่องที่น่ารักดีนะถือว่าใช้ได้เหมือนกันก็ออกแนวมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งดีนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่มี SKS หรือว่าเป็นปืนอัปเกรดที่เป็นปืนเคาะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็แนะนำเหมือนกันนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักดีนะแต่มันก็เป็นเลเวล7ที่ค่อนข้างแพงนะครับและ SKS ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กันด้วยแหละเอาจริงๆนะ คือมันเป็นปืนที่แรงมันก็แรงแหละครับแต่ว่า มันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับอย่างน้อยก็ณตอนนี้นะรอเขา buff อะไรด้วยนี่นั่นมาก่อนแล้วกันเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกกระบอกหนึ่งที่น่าสนใจแหละซึ่งแน่นอนครับผมก็คงมาสุ่มสักหน่อยแหละอย่างน้อยก็คือต้องได้หนึ่งกระบอกนะฮะเพื่อเก็บสะสมเอาไว้และในกระดานนี้นะครับนอกเหนือจากปืน SKS แล้วนะครับก็จะมีทางด้านของกระทะ โอเค ที่ห้อยกระเป๋าเฉยๆเลยหมวกกันน็อกนะครับ เลเวล2เลเวล1แล้วก็ขอขยะทั้งหลายแหล่แล้วก็จะมี material แล้วก็ชุด Fairy Love น่ารักดีนะ ผมว่าโอเคนะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็กระเป๋านะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าปีกนะครับ แล้วถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ กระเป๋านี้ก็เคยมาแล้ว แล้วผมก็ยังไม่มีด้วย แล้วข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ มีทรงผมใหม่ด้วยแฮะ ฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับ เพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ 7-Eleven นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะ หรือแม้กระทั่งใช้บริการของ Richman Shop ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Richman Shop เองก็เป็น partner กับ Razer Gold ซึ่งสามารถเติมในราคาที่ถูกลงไปอีกได้นะ ผมก็เลยแนะนำทางด้านของ Richman Shop มาก ๆ เลยนะครับ เพราะการเติมจากทางร้านเองนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะเขาใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ของทางด้านของ Richman Shop ไปได้เลยนะครับ และอย่าลืมตัวแอดข้างหน้าด้วยนะ และตอนนี้เองนะครับทางร้านเองก็ได้จัดกิจกรรมสุดพิเศษให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะฮะ เพียงแค่เพื่อนๆเติมขั้นต่ำ 299 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามนะ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ ซึ่งจะเป็นทางด้านของ PlayStation 5 นะครับ บอกเลยว่าน่าจัดมากๆนะฮะ และอย่างที่ผมได้เกริ่นก่อนไปหน้านี้นะฮะ ทางร้านเองก็รับเติมเกมอีกมากมายเลยนะฮะ และเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนโกงเลยนะฮะ เพราะว่าทางร้านเองก็มีผู้ติดตามไลน์มากกว่า 130,000 คนแล้วนะฮะ บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนหายห่วงนะฮะ และที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับ ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้ว ไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ ก็หวังไว้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าจะได้เป็นทางด้านของปืน SKS และ Material เพราะผมจะเอาไปอัพ AWM นะฮะ ก็หวังว่าจะได้นะ ก็สุ่มๆไปเลยแล้วกันฮะ เพราะผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่า คงไม่ได้โชคดีเร็วๆนี้จนได้ปืนแน่ๆ มีการันตีแน่ๆเลย ผมรู้สึกได้เลย ช่วงนี้ผมยิ่งแบบโชคร้ายอยู่ด้วย แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ ออกมาที่เรื่องหน่อยก็ดีนะ หรือถ้าเกิดไม่ออกก็ออกของอย่างอื่นหน่อยก็ดีนะ <laughs> นะ ขอร้องล่ะ ช่วงนี้รู้สึกเกลือมากๆ แล้ววันนี้ผมเพิ่งจะเล่นกิจกรรมที่ทาง PUBG เขาได้จัดขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าสนุกดีเหมือนกันนะกิจกรรมนี้ ถ้าเกิดใครที่ติดตามนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าผมได้อยู่กับน้าสองนะฮะ ก็ถือว่าสนุกมากๆ แล้วก็พี่บุตรแล้วก็พี่กิ๊กด้วยเนาะ ถือว่าใช้ได้เลยสนุกมาก ก็เพลินๆกันไปนะฮะ เป็นทีมของที่ไม่ค่อย <laughs> จะเป็นทีมจะเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ก็นะ ถึงจะพยายามโอ้ เค โอเค ข้ามเลยละกัน โอเคนะ เป็นชุดที่สวยดี ใช้ได้ อย่างน้อยก็มีอะไรให้ผมรีวิวแล้วนะครับ ปืนไม่คิดจะออกจริงๆหรอ material ก็ไม่คิดจะออกหรอ โอ้โห ไม่ออก อย่างน้อยก็ได้ของชมพูหนึ่งชิ้นนะ skip ขยะ skip ที่เผลอ มีแล้วอู้โอเค โอเค โอเค อันนี้ถือว่าดี อันนี้ถือว่าดี แต่ถามว่ามันดีมากขนาดนั้นไหมกับการที่ผมต้องเสียไปประมาณ 90 โรแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะ 5,000 UC แล้วใช่ไหมนี่อันนี้น่าจะรอบที่ 5,000 กว่าแล้วนะฮะ 5,000 กว่า UC แล้ว และยังไม่ได้ปืน อย่างน้อยตอนนี้ที่ผมขาดอยู่จริงๆสำหรับของชมพูนะฮะ ก็คือกระทะ และก็กระเป๋านะฮะ โอ้โห ผมจะต้องการันตีทุกกระดานเลยเหรอ โอ้โห ยังไม่หลีกระทะ โอเค อย่างน้อยก็ยังไม่มีวะ ตอนนี้เหลือแค่กระเป๋าแล้วก็ ปืนนะครับ ถ้าเกิดปืนออกเมื่อไหร่ ผมหยุดสุ่มทันทีนะ ย้ำว่าหยุดทันที เพราะฉะนั้นรีให้ผมเถอะนะ รีไม่รีด้วย lucky คือเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ปืนนะ มันก็จะรีให้เลยนะ ไอ้ตรงกลางเนี่ย ไอ้ตรงคะแนน lucky นะฮะ ไม่รีเลย โอเค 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 ไม่เป็นไร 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 โอเค โอ้โห อย่างน้อยก็ช่วยออกมาที่เลี้ยวที่เธอขอร้องอะไรจริงๆนะ จากใจเลยนะ ไม่รีแล้ว มา ไม่ไง เอามาทำ โอ้ โอเค กำลังจะบ่นเลยว่าแบบชิ้นที่3แล้วไหนกระเป๋าล่ะ โอเค อย่างนี้ก็ได้ แต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะ ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี ไม่รีอีกแหละ ผมรู้สึกถึงการันตี ใช่ แน่ๆ โอ้โห รู้เรื่อง material แม่งออกแค่ชิ้นเดียวด้วยนะ รู้เรื่อง โอเค จะไม่กลับมาสุ่มแล้วนะครับ ไอ้กระดานเนี่ย ไอ้กระดาน ไอ้ กระดานเต่าทองเนี่ย จะไม่กลับมาสุ่มอีกแล้ว พอละ พอแค่ดี ไม่เกินไปจริงๆนะ เดือนนี้คือแบบอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกโชคร้ายหมดทุกอย่างเลย โคตรเซ็ง ก็โดยรวมที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นทางด้านของชุดนี้นะ แล้วก็หัวนี้นะครับ เฮ้ย เก๋ดีนะ แล้วก็จะมีกระเป๋านี้ด้วยนะครับ อันนี้คือเลเวล2เลเวล1นะ แล้วที่ห้อยกระเป๋าเล็กน้อย แล้วก็ปืน SKS อันใหม่นะครับ มาผมชอบชุดนะ ชุดมันดูออกแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรปีเตอร์แพนนะฮะ ถ้าเกิดใครเคยดูนะ จะออกแนวประมาณนั้นนะฮะ ออกแนวแบบใบไม้ รอบๆแค่นี้เป็นสีชมพูเฉยๆ ถ้าเป็นสีเขียวก็ดูเหมือนคล้ายๆปีเตอร์แพนอยู่พอสมควรเนาะ แต่หัวก็ดูเก๋ดีนะ หัวเท่ดี หัวเท่ดี ตัวปืนจริงๆแล้วนะครับ มันก็ดูไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เป็นปืนแบบสีแบบแดงๆอะนะ นอกจากว่าเราจะ level up มันจริงๆอะนะครับ เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยมันยังดูดีกว่าอีก แต่อันนี้คือปืนธรรมดาไง ถ้าเกิดเรา up มันก็ดูดีกว่าแหละ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยาก up ก็เอาเลยนะครับ เพราะผมว่ามันก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ค่อนข้างน่ารักดีนะ น่ารักดี แต่ภารกิจของผมก็ยังไม่จบ ฮ่าฮ่า AW level 6 แล้ว yes ในที่สุดเหลือแค่เลเวลสุดท้ายนะครับ ก็คือเลเวล7 loot crate แต่แค่นี้ก็เท่แล้วเนาะ โคตรเท่ชอบมากเลย สวยมาก เป็น AW ที่สวยจริงๆนะ ของแต่งนี่คือครบครันนะฮะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ บอกเลยว่าโคตรเกลือ เกลือเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นที่รหัสหรือเปล่า หรือเป็นที่ตัวผมเองเนี่ย เพราะผมก็รู้สึกว่าไม่น่าเกี่ยวกับรหัสนะ เพราะเกมไหนที่ผมเล่นแม่งก็เกลือหมดจริงๆนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละ เจอกัน